สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมนี่ PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาในของตัวเหรียญ Popcoin นะครับที่ได้ทำการแจกฟรีมา 100 เหรียญนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้มารับก็สามารถมารับได้นะครับเนื่องจากว่าในของตัวเหรียญนี้นะครับ เขาจะเอาเข้าในการรันเทรดหรือว่าทำการซื้อขายในของกระเป๋า Bitkub แล้วนะครับหรือว่าใน Exchange Bitkub นะฮะ ที่จะมาทำการซื้อขายในปีหน้าก็เหลือเวลาอยู่อีกไม่ถึงเดือนแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนมารับฟรีๆก่อนที่มันจะหมดโปรโมชั่นในการรับฟรีในของตัวเหรียญนี้ ส่วนในการรับเหรียญก็คือ รับง่ายๆแค่เราทำการสมัครผ่านในของตัว เว็บไซต์ นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปเลยนะครับให้ทุกคนกดลิงก์จากใต้คลิปแล้วก็ไปสมัครได้หรือใครที่ยังไม่รู้วิธีในการสมัครในของตัว เว็บไซต์ Popcoin นะครับเพื่อมาทำการรับเหรียญฟรี100เหรียญ coin นะครับหรือคือ100เหรียญ Popcoin นี้นะครับก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูวิธีในการสมัครได้นะ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการสมัครแล้วก็ได้รับเหรียญเอาไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่เขาจะให้เราต้องรอเขาเอาเข้าในการเทรดซื้อขายในของกระเป๋า Bitkub ก่อนเขาจะถึงจะเอาเหรียญมาให้เรานะครับ ก็รอประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในของตัวเหรียญ Popcoin นี้นะครับ ใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีประโยชน์หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรได้บ้างนะครับคือมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับก็คือในของตัวเหรียญ Popcoin นี้นะครับเขาจะเอาเข้าในของกระดานเทรด Bitkub ก็คือในของเดือนหน้าก็น่าจะประมาณปีหน้าเดือนมกรานะครับเขาจะเอาเข้ามาละ ใครที่ยังไม่ได้รับก็อย่าลืมมารับฟรีแล้วกันนะครับ ซึ่งในของเหรียญ Popcoin นี้นะครับ เขาผลิตมานะครับก็เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับ ความบันเทิงเนาะก็อย่างเช่นว่าการซื้อขายสินค้าก็ตามนี้นะครับซื้อขายสินค้าหรือว่าแบรนด์ต่างๆนะครับหรือว่าทำแคมเปญนะฮะต่างๆนะครับ หรือจะเกี่ยวกับการใช้ในของบริโภคหรือว่าซื้อขายเนาะก็ประมาณเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีการ รับชมคอนเทนต์ การเข้าร่วมกิจกรรมที่กำหนดขึ้นหรือจากการ ใช้จ่ายนะครับใช้สอยสินค้าและบริการในเครือนะครับ แล้วก็จะมีในของการแลกเปลี่ยนในตลาดซื้อขาย ทรัพย์สินดิจิทัลนะฮะ อยู่ราวๆประมาณนี้ ส่วนในของข้อ 3 นะครับเขาบอกว่า ในแง่ผู้ผลิตคอนเทนต์นะครับที่ สร้างคอนเทนต์บันเทิงในรูปแบบต่างๆ ก็สามารถสร้างได้นะครับ โดยการใช้คอนเทนต์ในของเหรียญ Popcoin นี้นะครับทำการสร้างคอนเทนต์หรือว่าโมเดลต่างๆ ธุรกิจต่างๆนะครับ ก็เหมือนในของการสร้างช่อง YouTube หรือว่าการทำคลิปลง YouTube อะไรประมาณนี้นะครับ และส่วนใครที่จะได้รับเหรียญฟรีก็เรียกว่าได้รับฟรีทุกคนนะครับที่สมัครในของ ตัวเว็บไซต์ Popcoin นะที่ผมได้ทำคลิปวิธีในการสมัครเอาไว้ให้แล้วนะ ถ้าใครได้ทำการสมัครไปก็จะได้รับเหรียญฟรีๆไป 100 เหรียญนะครับ ตามนี้นะครับเขาได้บอกว่าอยู่ตรงนี้นะครับ 100 เหรียญครับ แต่ถ้าเราอยากได้เหรียญมากกว่า 100 เหรียญเราก็จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับมาสมัคร ถ้าเราเชิญเพื่อนแล้วเพื่อนมาสมัครนะครับ เราก็จะได้ 25 เหรียญต่อ 1 คน ถ้าเราเชิญได้ 2 คนเราก็จะได้ 50 เหรียญ มันก็จะบวกขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งในของตัวเหรียญ Popcoin นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของสัญชาติไทย หรือว่าก็คือเป็นเหรียญที่คนไทยผลิตขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการสร้างมานี่ มีทั้งหมดก็ประมาณนี้นะ ซึ่งเหรียญนี้ก็เรียกว่าทุกคนสามารถมาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เขาจะเอาเข้าในของกระดานเทรดBitkub ใน เดือนหน้าหรือคือปีหน้าแล้ว ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาสมัครในของตัวเหรียญหรือว่าตัวเว็บไซต์ Popcoin นี้ก็มาสมัครได้ โดยการรับเหรียญฟรีๆนะครับ ก็สมัครง่ายๆ มันไม่ได้ยากอะไรเลย ไปดูวิธีในการสมัครได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ และในวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงใครที่ยังไม่ได้มารับฟรีก็อย่าลืมมารับฟรีแล้วกันนะครับ ก็มาบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวใครที่อาจจะลืมแล้วยังไม่ได้สมัครก็ มารับกันนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ